ครับวันนี้มาตำปูครับ นี่แม่ค้าครับ นี่ไก่ย่างวิเชียรบุรีใส่บักพริก อ่าตำปูน้ำปลาร้าอยู่ที่น้ำปลาร้าเนาะแซ่บเนาะมีสูตรน้ำปลาร้าอะไรบ้างยังไงบ้าง
ผมบอกอยู่อย่าทำ
<laughs> แม่ค้าอาย
โอ้
อ่าน้ำปลาร้าเนี่ยครับน้ำปลาร้าเพิ่นใส่อะไรบ้าง
ยคุณครูเอ้ย น้ำปลาร้าก็มีกระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดองอ่าสูตร
กระเทียมดองแล้วก็กะปิ
กะปิ
หนึ่ง
อ่าเพิ่นสูตรลับเพิ่นอ่า อันนี้ใส่ใส่
ใส่ปูแล้วค่ะ
ใส่ปูอ่าใส่ปูแล้วอ่าเป็นปู
มะเขือเทศลง
มะเขือเทศนะครับเพิ่นใส่
ลงไปมะกอกมะนาว
ครับ มะกอกมะนาว อันนี้คือตำปู
ค่ะ
ก็เลยเรียกตำปูเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าซิมเบิ่งแซ่บแซ่บเด้
เอาคุณครูกระซิมละค่ะ
อืมเอออร่อยไม่เอ่อตัวมะละกอนี่ได้มาจากไหนมะละกอของของอะไร
ตลาดค่ะ
ตลาดที่เป็นมะมะละกออะไร
ดำเนินค่ะ
ดำเนินสะดวก โอ้โฆษณาพร้อม
ค่ะ
มันจะกรอบบ่อันนี้นะจะกรอบอร่อยเนาะ
ค่ะ ดำเนิน
อันนี้ครับใส่
น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ
เอ่อน้ำตาลปี๊บด้วยมันจะหอมใช่ไหม
ค่ะ
เออใส่น้ำตาลปี๊บ
ตามด้วยปลาร้า
ปลาร้าเนี่ยครับปลาร้าเพื่อนครับ
หนึ่งทัพพี
หนึ่งทัพพีปลาร้านี่สูตรเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นสูตรเจ้าของเองบ่ครับ
ค่ะปรุงเอง
อืมปลาร้าได้มาจากไหนครับเนี่ยปลาร้า
วานอนค่ะ
อ๋อแสดงว่าปลาร้าที่วานอนอร่อย
ค่ะ
นี่เอาใส่เส้น
อยู่วานอน ตามด้วยถั่วฝักยาว
เอาตามด้วยถั่วฝักยาวด้วย เอาใส่จานให้ดูก่อนเด้ออ่าใส่จานให้ผมก่อน
อ่ามีเสือจานนี้ต่างหาก
ครับใส่จานใส่จานจะได้ดูสวยๆนี่คือตำปูครับ แบบแม่ค้าขายมาจากปีแล้วนี่
เจ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้เจ็ดปีครับ ปูที่ใช้ปูปูอะไร
ปูสะแหมปูทะเล
อ๋อขอดูตัวหน่อยปูนะเป็นยังไงตัวใหญ่ปะอืม
นี่ค่ะ
นี่โอ
นี่ค่ะปู
้นี่ปูครับโอเคครับสุดยอดมันจะออกกลิ่นนิดนึงมา
ค่ะ
แล้วแต่เราแม่ค้าสั่งไม่แต่แล้วแต่ลูกค้าสั่งว่าจะเอารสชาติอะไร
ค่ะ เปรี้ยวหวานได้
ตำได้หมด อ่าเอาใส่จานให้หน่อยครับ
แม้มีการใส่จานอีก
ใส่จานก่อน ดูใส่จานครับผมอันนี้อันนี้คือตำปูครับตำปูสูตรเสียถ้าใครอยากเผ็ดกินเผ็ดก็ลองเบิ้งอ่า
ถ้าใครอยากเผ็ดก็มาชิมดูค่ะ
มาชิมดูครับอร่อยครับอยู่แยกบ้านภูแฉะตำปูแซ่บครับนี่
ไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ
เท่าไหร่ครับนี่สิบบาทป่ะนี่
สามสิบบาทค่ะ
<laughs> สามสิบครับดู
สามสิบก็จะเยอะอยู่เลยค่ะ
โอ้สามสิบได้เยอะมากเลยถ้ามีขนม
เสร็จได้ยังคะนี่
ถ้ามีตำที่ที่ขายอยู่นี่มีตำอะไรบ้าง
ตำแตงตำถั่วตำปูปลาร้าตำธรรมดาตำมั่ว
ตำ ตำปูปลาร้า ตำไหนที่ขายดีที่สุด
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านี่นี่แบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นี่คือขายดีที่สุดมีขนมจีนด้วยสิบบาทใช่ไหมยิ่งสุดยอดเลย
ค่ะ
อ่านี่คือส้มตำที่เป็นตำปูสูตรสูตรลับพิเศษของเพื่อนมีอะไรเด็ดๆไหม
ไม่มีค่ะ
แม่ค้าอายด้วยนี่สุดยอดครับ
เอาก็อายเดี๋ยวน้องครูมาถาม
บ่อาย นี่ครับนี่คือตำปู เอาปูใส่กี่ตัว
ตัวหนึ่งค่ะ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม
อ๋อเหรอ ใส่ปูหักออกแล้วแล้วมีพริก
ค่ะ ค่ะ พริกประมาณห้าหกเม็ด
ถ้าแบบชอบเผ็ด
ถ้าเผ็ดเป็นสิบ
โอ้เป็นซิบอีกก็มีมีคนสั่งอยู่บ่
ค่ะ มี
โอ้นี่ครับ มาซื้อได้ที่แยกบ้านภูแฉะ ทางโค้งเนาะ
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
อ่าไก่ย่างไก่ย่างโอเค ขอบคุณครับแม่ค้าอ่านี่ครับ <laughs> ไปครับ
ค่ะ มีการเอาห้ากันอีแล้ว
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดี
ใส่จานเลยบ่ใส่ถุงเลยบ่คะบัดนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ